จับจับ อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวย
ดี
พามาชมสีสาวเผาข้าวหลามล่ะครับ
หัวกับบัด
มีผู้ใดเนี่ยกันลูกหลานตะแหวงนี่ล่ะครับ ลูกหลานย้ายเขานี่ล่ะ
โอ้จะไม่ได้โอกัน
เออคันคันคันบอกงวดใดถึงสูงวดเอามาถามเรากัน เพื่อนเป็นเจ้ามือ จากน้อยมาถามเอาเอาอีหละผู้งามเขาได้ตัวใด
ยิงมือเว้าแล้วเจ้าน่ะ
เอาได้ตัวใดบอกมาแม่
บอกว่าได้หู
มือเจ้าบอก
งวดนี้เก้าสามได้งวดเนี่ยเก้าสามสามเก้า
นี่ บนหรือล่างวะดิ
ทั้ง จักบุญจักล่างแล้วนะ
เออ
เก้าสามสามเก้า
เอา เออ อีหล่าผู้งามเพิ่นให้เก้าสามสามเก้าเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องเอาถามผู้นี้มาก่อนวะดิเอาได้ตัวใดก็ว่ามาดูเอาบอกมาทำแม่
บอกก็เลยอีหัวได้สิบเจ็ดก็บอกไปตัวไอ้นังเพิ่นมาเห็นเท่าหรอกเจ้าก็บอกว่าเจ้าหรอก
อ่า เอาเราได้ตัวใดก็เราได้ตัวใดก็
เราได้สิบเจ็ดเพื่อน
สิบเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่บ่
เออ
บนหรือล่างแล้วบ่นี่
บน ทั้งบนทั้งล่างกันละ
เอาเราได้มาจะใส่ให้ถามเนี่ย
แล้วฝันเอา
ฝันเอา
เออ
เอาฝันยังไงเอาเว้าสู่ฟังดูเอาเว้าสู่ฟังดูว่าฝันเข้ากล้องยังน้อยดู
ฝันเห็นงูว่าซั่น
ฝันเห็นงู
งู
ฝันเห็นงูกับเด็กน้อย
ฝันเห็นงูกับเด็กน้อย
ว้ายเด็กน้อยพอดีตีเป็นหนึ่งอยู่นะเอ้างูก็ตีเป็นเจ็ดพอดีกันเลย เอ้ยเจ็ดหนึ่งเออเออ
มาเบานะอีหัวมาเบาเล่านั่นน่ะ
เอามาบอกทำเนี่ย
นั่นเอาเบาเบา
เลิศถึกแล้วถึกแล้วอีหมือเจ้าเบ้าแหละถึกแล้ว
เออ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเอาฝันสิดีไปทางไหนละบาทนี่หนึ่งเจ็ดบนหรือล่างละบาทนี่ เอาเอาเอาสอเอื้อยแล้วพี่ละหนึ่งเจ็ด
บ่ล่ะ
ข่อยว่ามันมันน่าสิเป็นเลขล่างนี่หนึ่งเจ็ดนี่
บ่ บ่
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ล่างนี่
อืม
งามนี่เนาะ
อืม
คันบ่ลงก็เจ็ดศูนย์ไว้เท่านั้นเนาะ
อืม
เออบ่มีไผว่าสิมันสิออกตัวใดเนาะ แม่นบ่
อีหูแล่นหนีแล้ว
<laughs> เลียนดีนะไปทางไหนวะดิเอาบัดนี้ตาเราได้ใส่ก็ตาแหวง
ตาแวง ได้สี่ศูนย์ศูนย์สี่งวดนี่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
เออ
ว้ายเลขตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อเช้าข่อยไปหาตาสปอร์ต
อืม อืม
ไปสีเขาซอยกับเจ้าตาสปอร์ตบอก เลขพญานาคให้มาจากการจังหวัดบ่บ่แม่นปลาจีนให้มาตัวใดของบ่
ตัวใด
ศูนย์สี่ตัวเดียว
เนี่ยว่าดีตรงกับเล่าตอนน่ะ
หลักร้อยให้มาตัวใดของบ่สองศูนย์สี่
โอ้ หูกูบ่ได้
หมูจะฟังเอาทำไม
ข่อยก็บ่ได้เอา
งวดก่อนงวดก่อนให้มาตัวใดของบ่
บ่
หกหนึ่งหนึ่งหก
งวดนี้ตัวใดกว่าน่ะ
ศูนย์สี่สองศูนย์สี่
โอ้ยเดี๋ยวเอาก็ดอกบัว
ว้ายคักวะ
เออ
มันตรงกับของอันเอ้าผู้ใดก็ละฝันศูนย์สี่เนี่ย
ตาแหวงฟันนั่นน่ะ
โอ้ตาแหวงเลขตาแหวงเอาเลขคำนวณแล้วเนาะ
เออ
โอ้ยงวดนั้นเราถือเก้าหาเนาะ
อืม
คอยไปเขียนใส่ต้นยูคาลิปตัส
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่งกับเก้าห้าโอ้ยออกเก้าห้า
ผมว่าสัมผัสให้มึงดู
เราถึงเป็นร้อยเออเราถึงเป็นหมื่นเนาะเออ
เออ
เออ
สัมผัสได้สัมผัสเป็นบ่บ่บ่ของ
เออ อืม
เจ้าแล้ว
แล้วพอสัมภาษณ์ก็ได้เห็นหน้าเห็นตาผู้งามๆกันแล้วกันละเออ
เออเอาใช่ได้
หักปืนมันใหญ่มือก็ได้
เฮ้ยคนหักเพื่อนงามกันละ เออ
ไม่เอิ้นบ่ได้
โอ้ได้ยินป่ะเบิ่งดู
ไว้แต่เฮ็ดอีก
คืออยู่ทางลาวเหรอเออ
ประเทศลาว
เออทางลาวนะผู้สาวหักไม้ใส่ฟืนจังซี่แหละ ปอปอเออ แต่ว่าเศรษฐกิจเขาจะบ่ดีคือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮายังได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกรีดยางนั่นนี่
เฮ็ดอีกได้
เออ
ได้
อ้าวเดี๋ยวจะฟ้าวไปเจ้าเสียวบังไปแทนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้ให้ถามเนี่ย
โอ้ยส่งไป
เอาเบิ่งทางหน้าเอาทานทางหน้ามาอันนั้นกรีดยางกันผีหลอกมาหลอกเจ้านะว่าให้ฟังมันคือคักคือเนี่ยเห็นเป็นตัวเลยเห็นบ่
ผู้น่ะผู้เห็นน่ะเจ้าไปท้ายเอาผู้นั่น
ผู้นั้นบ่เห็น
เออผู้นั่นไปท้าย
ว้าเอาพี่น้องฟังก่อนเด้อเออสี่สาวพี่น้องมาเผาข้าวหลาม อยู่สวนยางนี่ละเออคุณว่าหักฝืนโพเพ่โพเพ่เพิ่นว่า เอาเลขตาแหวงงวดก่อนนั่นงวดก่อนมันนั่น
ตัวนี้
มันเข่าล่างเนาะ
อืม
เก้าหาเนาะ
เออ
โอ้เราได้ยังจังเลยว่ะได้เป็นหมื่นงวดนี้เราให้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ไปสิโอ้ขึ้นบนนี่แม่เนาะเออมันไปมันไปถึงเลขประตูนั่นที่ให้สองศูนย์สี่นะฮะ
ไม่ค่อยเสียนั่น
อืม
มันขลังกูบ่ล่มบ่บ่
อืม
ก็เอาไว้ไกลให้
เอาหมูเจ้าเผาแบบไรเผาสองข้างเลยบ่
อืม
เออมันสุกว่าล่ะบัดนี้
บ่ได้พริกยากนะ
ใส่กะทิบ่
ใส่
เออ
บ่ได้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 พริกยากกันนะ
ได้มือแล้วใส่หลายอย่าง
โอ้ใส่หยังใส่เผือกบ่
ใส่ทั่วดิน
ทั่วดินใส่เผือกความโอ้เป็นตาแซ่บเลยว่ะเนี่ย <laughs> เอาถ้าว่าย้ายกับตาไปใส่บัดมื้อนี้
ยายไปใส่ยายดิ
เออ
ยายไปหยอด
<laughs> เอ้าผู้ใดนั่งอยู่กับลูกอยู่หั่น
หลาน
หลาน อืมแล้วบ่ฝันบ่ไปถามแล้วจักหน่อยได้เพียง
ไปถาม
<laughs> นอนกับหลานแล้วบาดนี้เรียกหนึ่งเกณฑ์เนี่ยเอามาได้ใส่อีหล่ะถามคักๆเอามาได้ใส่หนึ่งเกณฑ์
ฮะ โอ้ยฝันเอาให้ซื้อเบิ่งงาม
โอ้ฝันเห็นงูกับเด็กน้อย เอาเอางวดก้อนฝันถือว่าอีหล่ะ
เลือกเนาะตีว่าเป็น
ฝันว่าจังไดงวดก้อน
โอ้ยฝันงอลืมหมดละที่ตุกมาแม่เจ้า
<laughs> เฮ้ยอยากอายกล้องเนาะได้ผัวแล้วก็ได้ <laughs> เออ งวดนี้ฝันเห็นงูกับเด็กน้อยงูเป็นเจ็ดเด็กน้อยเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เฮ้ยออกลางเนี่ยแม่อีพ่ออีแม่เอ้ย
เฮียน
เออให้ลูกหลานเขาถึกเนี่ย เอาซื้ออิ่มแล้วอีหล่ะหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ซื้อแล้ว
เออทั้ง
เต็มอยู่คุณซื้อ
เออทั้งตานำแทน ศูนย์สี่สี่ศูนย์บ่
เดี๋ยวมาโฆษณาให้
เอาเอามาเบิ่งดูอัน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 โพยซื้อแล้ว มันเป็นตัวใด เออ
ตุ๊กมีดใส่ตุ๊กเอาเห็นล่างอย่างนี้เหรอ
วันฟื้นลม
เอานี่ได้บ้างอย่างนี้ยายเราไปใส่เราบ่เนี่ย
นี่ได้นี่ได้เอาเนี่ยเนี่ย
เขาคือว่ากันให้บางคนล้ำ
เบิดแล้ว
โอ้ย ได้เนาะ
เสร็จแล้วมาเบิ่งดูอีหล่ะ อันเขียนไว้กระดาษ
เปแล้ววงเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเบิ่งดู ให้โชว์จักหน่อย
โอ้ย
โอ้ยมีแต่เงินอีกต่างหากว่านี้โอ้มันสิบ่ถึกแล้วบ่เลข
เอาไว้นี่เนาะ
อืม
อะไรก็บ่เก็บใส่กระเป๋าไว้
ใส่ล่ะใส่ล่ะสิเบิ่งตัวไหนล่ะ
แม่นเบิดล่ะ เบิ่งโตเพิ่นซื้อ
โอ้ย อ้าวสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอกเรียนใหม่ก่อนมันเป็นตัวใดกับตัวใดนี่นี่
ตุ๊กก็ยืนดีใจอยู่ในกล่อง
เออเขากล้องกันแล้วเออเอาสิไปใส่ข่อยน้ำ
แต่ว่าอียายมือไปยืนด้วยยายมือไปยืน
ยายมือไปยืนมึงนกก็เห็นเจ้าอยู่ในกล่อง
ไปยืนด้วยเหรอยืน
ไป เบิ่งยัง เด้
เออนี่
เด้
เออเบิ่งเนี่ย
เออยายมือยืนด้วยเหรอยายมือ
เอาเอาเท่านี้แหละเนาะ เอาหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่แหละเนาะ
นั่นล่ะถึกแล้วล่ะ
เออ ถึงแล้วเห็นบ่
ไฟ
หาเบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เบิ่ง
เพิ่นให้มาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเอาซ้ำนี่ล่ะว่าซั่น
นี่เด้กับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สี่ศูนย์บนล่างว่าซั่นเพิ่นว่าเออ เจ็ดศูนย์สี่ฮะ ตัวมันคักๆนี่เลขตาแหวงเนี่ยเอาซ้ำซะ
ว่านี่ก็บ่ไปไหนนางเนาะไปถ่ายทำของผู้สาวเราว่านี่
ไปถ่ายบ่ข่อยเนาะ
เออ
เอิ้น
โอ้ยมันสิบ่เข้าจังๆซะบ่ เจ็ดศูนย์สี่
เขาแนวถือ
สามตัว
เออ
สามตัวคือกัน
ยายตุ๊ก
สี่สี่ศูนย์เฮ็ดแต่
อีการไปเปิดหัวควัน
อ้าวจากลาบัดเทือนออกงวดนี้งวดบ่หันละเว้นงวดตัวเนาะ เท่านั้นละกับสี่ศูนย์
ไง
อ่าฟังฟังเด้อพี่น้องจัดการเลยนี่ เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสี่ศูนย์นี่
เจ็ดหนึ่งรวยเก้าวังหันเด้ซื้อน้ำเลขวังหันเด้
อืม อืม
แม่เราถามมือนั่นบอกแล้วเนี่ย
เลขสี่สาวเผาข้าวหลามนี่ล่ะ มึงดูมีแต่ผมงามนี่เนี่ย ขนาดเขาจะไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเห็นว่า เอฟ ซี แฟนช่อง ฟันก็แม่นเลยเข้าสูงวัด
มันนี้ยินแน่ดอก
เออ
ไปใส่
เออ มานี่แหละมาเผาข้าวหลามนี่
ต้น
ตื่นมาก็กินโดนจ้าแม่นี่ก็ได้ นอนบึดเดียวหนึงนอนมังหันหนึง
โอ้เหล็กตะแหวงสำคัญที่ วางหันเราให้เราหันวางหันว่าได้เนาะว่าถือกันบ่
โอ้ย บ่
เออถึงงวดก่อนเนาะเก้าห้า
ถือหวดก่อน
เออ ข่อยไปเขียนให้ต้นโยคะนะเก้าห้า เอฟ ซี หัวกวนข่อย งวดนี้เราให้สี่ศูนย์ข่อยมาถามย้ำเลยแล้วก็ว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่เราก็ว่าจะได้สั้น เออ
ไปอีกเด้อหุ่นไปเบิ่งข้างในเขาขนลามข้างหุ่น
เออ
มันน่ะ
อยากให้เบิ่งแต่เผาข้าวหลามเนาะ
ไปกันเว้ย
เออเอามา เผาข้าวหลามเขาก็แล้วจุดไฟแล้วบ่ ฮะ ได้เลิกจุดไฟละบาทเลย
จุดไฟแล้ว
จุดไฟมันก็ใส่ยางนี่แหละครับจุดลงไปเลยนะครับผมบ่ยาก
ใส่ยางพารา
ยางติดไฟมันละใหม่ล้น บ่บ่ได้พลิกยากกันวะ
อืม
เผาสองข้างอ่า
บ่ได้พลิกยาก
อ่า
เอาเลย หมัดหมดแล้วทุก
แฟน แฟนช่อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากกินข้าวหลามก็เม่นมาเด้อ
อืม
เออ แจกให้ผู้ละบังละบัง <laughs> เออ
เห็นนี่เห็นนี่เผาเห็นนี่เผาเห็นแง่มือ
เออเห็นประสุคนนี่ละเออ
เขา แม่เผาเขาเอาล้างนี่
มันก็ติด
จุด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 
ส่องพารวยบ่
ปู่เยี่ยมพารวยปู่เยี่ยมพารวยเออ
โอ้เยี่ยมพารวย
เบิ่งนี่ไหมเนาะได้เห็นกัน อ้าวขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องแหละครับที่ติดตามช่องปู่เยี่ยมพารวย อ้าวกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับเพื่อบ่ พลาดต่อการแจ้งเตือนในครั้งต่อไปนะครับ สิได้มาเบิ่งสี่สาวเผาข้าวหลามกันต่ออีก
เอานี่ดีใช่ปะ
นะครับผม
นี่มาดีเนาะเดี๋ยว
อืม
อันนั้นติดบ่ล่ะยังอืมให้อีก
เอาอำลาพาจากกันสำนี้แหละครับ อำลาพาจากนะครับกับสี่สาว เผาข้าวหลาม <laughs> โอ้ลูกหลานตาแหวงมิแต่ผู้เป็นตาหัก สวัสดีครับผมสวัสดีครับอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม